โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับช่องprimepeachกับเพื่อนผมเองครับคุณบอสนะครับ เราอยู่กันในเกม
ครับสวัสดีครับ
Funky Friday รอบนี้ผมขอเป็น boyfriend บ้างมา
อืม อ่าได้
ผมจะมาสู้กับเพื่อนผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเพลงเพราะๆให้คุณฟังแล้วกันนะ
จะให้
รอบแรก
ก็
เลือกเลย
ชิวๆไปก่อนนะครับผม โดยเราจะใช้ tricky หยอกๆ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เราจะเลือกกันกับ ตัวนี้เราจะเล่นเป็นโหมด hard นะครับ เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน
นะ เพื่อนผม
อ่าสู้กดได้เลย
แป๊บนึงนะ ลดเสียงก่อน โอเค มา
จังจังวะ
นะครับ
อ่ะมามา
มาครับผม
ไปเลยเลย
อ้าวบอสทำไมกด เออจบแล้วบอสอ่ะมา come on bro โอ้ยเอาแล้ว มา บอสพูดอะไรหน่อยก็ได้นะครับ
อ่าครับจริงจังจริงจัง
อ๋อจริงจัง โอ้โหบอสไม่กดสีแดงอะไรล่ะ
ที่ง่ายๆเนี่ยเรายังผิดเลยเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อจะกดจะกดว่ากดเขียวแล้วเนี่ย
ผมปล่อยผมปล่อย ผมปล่อยให้คุณเลย
กด
ผมปล่อย
โอ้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 
เออ R I O บอสเล่นในคอมหรือในโทรศัพท์อ่ะ
คอม
โอเค มันสามารถกดได้สองปุ่มนะบอส สองปุ่มก็คือเป็นลูกศรกับ
อ๋อ
เอ เอส ดับเบิลยู ดี
โอ้
โอ้โหบอส เรียบร้อย
เพลงแรกจบไปครับผม โดยผู้ชนะก็คือผม มาเพลงที่สองชิวๆเหมือนเดิมนะบอส ชิวเหมือนเดิมแป๊บนึง
ได้ได้
อ่าจัดไปครับผม เพลงนี้ชิวๆครับคุณบอส ซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่าเพลงนี้ผมก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน ผมผมไม่เคยเล่นมาก่อน แต่ว่าที่รู้ๆก็คือเพลงนี้เพราะมากๆ ขอลดเสียงแป๊บนึงนะ
เพราะมากๆเพราะจริงๆ ดูจากเสียงก็น่าจะเพราะนะคุณบอส สามนาทีไหวไหม
อ่าไป
อ่า ไหวใช่ไหม มาแล้วนะท่อนฮุกมาแล้วนะ เดี๋ยวท่อนฮุกจะมาแล้วนะ มาแล้วคุณบอสท่อนฮุกมาแล้ว
กดไปแล้ว
โอ้เสียงดังมากเลย เอาแล้วคุณบอส เพลงชิวๆแบดรัวๆเลยอะแบดรัวๆเลยคุณบอสคุณแบดรัวๆเออเดี๋ยวรอบนี้ทำคะแนนดี
เดี๋ยว
ผมผู้เล่นโลบีดนะครับ <laughs>
เออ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 
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วบอสบอสจะชนะหรือเปล่า
เออ
นะครับตอนนี้ ก็กดมั่วเหมือนกัน เอาแล้วบอสบอสกดทุกปุ่ม
โอ้โห
บอสต้องกดทุกปุ่มอ่ะ ใช่ปะ
โอ้โหโอ้โห
อ่าผมผมกดทุกปุ่มเลยตอนนี้ผมกดทุกปุ่มให้คุณเลย
ขอครับ
<laughs> อันนี้ลากยาวไปลากยาวไป ไหวไหมคุณบอสอีกหนึ่งนาที เดี๋ยวท่อนฮุกจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มีเกมโอ้ย
ผมยอมปล่อยให้คุณเลยจังหวะนี้
ปะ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  เฮ้ยใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ก็จะหมดเวลาแล้วอีกสิบห้าวิอันนี้ชิวๆ เรียบร้อย
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวรอจะไม่ได้อยู่
ตอนนี้เราเปลี่ยนที่นะครับ อ่ะเพลงเพลงสบายๆแล้วกันนะเอาเป็นเพลง ธรรมดาเลย เอาเป็นสกายแล้วกันนะ
ไป
เลือกเลือกไปเถอะโอเค เพลงอะไรไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะว่าเพลงอะไรสองนาที
อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ไม่รู้ว่ามันไอ้นี่หรือเปล่านะ เอาแล้วบอสเอ้ย
อ๋อ
เขาเรียกนีโอมั้ง ก็ตัวเร็วแบบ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 ตัวเร็วแบบแบบ
อ๋อ
เพลงนี้ชิวๆ ไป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  มา จบแล้วมั้ง เลขสี่สิบวิ
ยังยังยังโอ้โหสี่สิบวิมันต้องมันต้องพิมพ์ได้อยู่
มันอาจจะเพลงทั้งหมดเลยนะ ยัง บอสอย่ามั่ว บอส
ไม่ได้มั่วเนี่ย
ค่อยๆกด
เอาหามั่วไม่ได้มั่ว มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยกดเขียวไม่ทัน ลากยาวเลยชอบ หึ เนาะ
จบแล้ว นี่ผมแนะนำเครื่องดื่ม ปิปิ ปิเปะปิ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 นะครับ
อ๋อ
ดื่มแล้วจะวิ่งเร็วนะครับผม
ไอ้นี่อะไรวะ
สำหรับเครื่องดื่มนี้นะครับเปปินะครับ เป็นสปอนเซอร์ที่ไม่ได้จ่ายเงินของเรานะครับผมขอแนะนำเปปินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ นะครับผมแล้วเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ
บ๊ายบายจ้า
Lag Runner เกมกระโดดสุดหัวร้อนนั่นเองนะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้บาย